บุกตีพวกมันให้แตกไปเลย
ถึงแม้เทพปีศาจหัวกะโหลกจะถูกกำจัดไปแล้วแต่ก็ยังรู้สึกใจสั่นไม่ยอมหายเลย ไอรา
ท่านพี่
เทพปีศาจหัวกะโหลกที่เป็นความหวังของพวกเจ้าบัดนี้ได้ถูกกำจัดไปแล้ว
กัปตันมาแรงโน้มถ่วงปั่นป่วนครับ
เก็บรวบรวมข้อมูลแล้วส่งไปที่ศูนย์บัญชาการ
รับทราบ
นี่ น้อยไม่หมดสักที
มันมากันเยอะเหลือเกินเนี่ย
พวกเราจะแพ้ไม่ได้
ฮะ ฮะ มาช่วยพวกเราเหรอ
ฉันเองก็จะสู้ด้วยคนค่ะ
ยูกิเหรอ
ตัวฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจะสู้ไหวแค่ไหน แต่ฉันก็จะสู้
ยูกิ
เดี๋ยวต้องผ่านไปได้
อ๋อ
อ๋อ
ไปเถอะ สุดยอด potential ของร้อยเอกสกาเลตยังอยู่ตรงนี้
ไม่เบาเหมือนกันนี่ยูกิ
อะไรนะ นั่นมัน
แย่แล้ว
รีบถอยกลับไปในเขตแดนเร็ว
เร็วเข้า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นมันอะไรกันนะเมื่อตะกี้เนี่ย
นี่มันอะไรกัน
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เตาแรงโน้มถ่วงมัน
เริ่มแล้วอย่างนั้นสินะ
ท่านการันคะ เตาแรงโน้มถ่วงที่เสียการควบคุมทำให้แรงดึงดูดถูกบีบอัดจนกลายเป็นคลื่นที่ขยายออกไปสัญญาณของทัพหลักหายไปหมดแล้วค่ะ
เหล่ารากฐานที่ร่วมกันก่อร่างสร้างฝันของข้าพวกเจ้าจงไปรอข้าอยู่ที่นรกก่อน
จงพิสูจน์ แกจะต้องพิสูจน์ จงมีชีวิตจงมีชีวิตรอดต่อไปแล้วพิสูจน์มันให้ได้ ตราบที่ยังมีชีวิต แกก็จะเข้าใกล้คำตอบที่แกต้องการ
เฮ้ยจะนอนไปถึงเมื่อไหร่ตื่นได้แล้ว เพราะนายคนเดียวถึงได้เละตุ้มเป๊ะแบบนี้
นี่ฉันยังไม่ตายสินะ
เฮ้ยก็เออสิวะถ้าเกิดพวกเรามองเท่งง่ายๆแบบนั้นแล้วก็พญายมได้นั่งร้องไห้แน่ หายบ้าแล้วสินะ
เออฉันนึกออกแล้วนะ สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่ฉันต้องไปพิสูจน์มันให้ได้ ความหมายของตัวตนที่ฉันเป็น
นี่เราทุบมันแรงไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโอ้ โอ้ยเจ็บชะมัดเลย เลือดออกอีกแล้วเนี่ย
เตาแรงโน้มถ่วง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เกิดสภาวะอากาศแปรปรวนอย่างรุนแรงค่ะ สภาพอากาศที่แปรปรวนขยายวงกว้างออกไปอย่างต่อเนื่อง สร้างความเสียหายไปทั่วชายฝั่งของมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วในขณะนี้
แบบนี้แย่นะ
<laughs> และแล้วประตูนรกก็เปิดออกในที่สุด โอ้
การต่อสู้ของเรามันยังไม่จบ
มันเริ่มยกที่สองกันเลยดีกว่า
ความตายยากของพวกเจ้าข้าขอชมจากใจแต่ว่าถ้ายังต่อสู้เหมือนกับหนที่แล้วล่ะก็โอกาสที่พวกเจ้าจะชนะข้าได้หนึ่งในหมื่นก็เป็นไปไม่ได้
ฉันจะชนะให้ดู
ก็เอาสิ
ท่านการันคะ
ชื่อเสียงลาภยศมันมีความหมายอะไร มันก็เป็นแค่ของที่เอาไว้หลอกคนเป็นสิ่งจอมปลอมที่เอาไว้หลอกตัวเองเท่านั้น
ผู้ที่ไร้ซึ่งปณิธานไม่ว่าจะสำรอกคำพูดอะไรออกมาก็ตามก็เป็นได้แค่เพียงเสียงเห่าหอนของสุนัขข้างถนน
เฮ้ย ย่า
เปลี่ยนไปแล้วก็เป็นคนละคนกับคราวที่แล้ว น่าสนุกอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องรีบร้อนหรอกนะ
<laughs> ขอข้าเถอะนะไอ้นั่นนะฮะ
สิ่งนั้นจะใช้มัน ไม่ได้
จะหวงสมบัติไปถึงไหนล่ะ พลังเขามีเอาไว้ใช้ต่างหากแล้ว โอ้ ฮิมิโกะ
ตอนนี้ล่ะมังงามิ
ปณิธานของข้า ต้องมาจบสิ้นเพราะมัวแต่ห่วงผู้หญิงแค่คนเดียวอย่างนั้น
แพ้แล้วยังไม่ยอมรับอีกเหรอแก
เราผู้สนทนาเรื่องราวของนรกเอ๋ยการเดินทางไปสู่ความตายของข้าพวกเจ้าไม่ต้องตามข้ามาหรอก
ท่านพี่
พวกเราสองคนเกิดมาโดยที่มีพลังแบบเดียวกัน ทั้งๆที่พวกเรามีจิตใจคำนึงถึงราษฎรของแต่ละฝ่ายมันเหมือนกันแต่เรากลับเดินแยกไปคนละทาง แม้ว่าเดิมทีมันคือสิ่งที่ถูกชักนำจากพลังแบบเดียวกัน
สิ่งที่ถูกชักนำจากพลังแบบเดียวกัน
เทพปีศาจนั้นก็เช่นกัน ขุมพลัง เมื่อขุมพลังกลับคืนสู่ต้นกำเนิดของมันปณิธานที่แยกเป็นสองก็จะกลับคืนกลายเป็นพลังที่บริสุทธิ์เฉกเช่นก่อนที่จะแยกเป็นสองจากการที่ต้องสูญเสียฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไป
ท่านพี่
ยอมให้มาซะแต่โดยดีก็สิ้นเรื่อง ข้ารู้อยู่แล้วว่ามันมีอยู่ที่นี่ คุ้มแล้วที่ขึ้นมาจากนรก <laughs>
อะไรของมันน่ะเจ้าบ้าการัน อยู่ดีๆก็เปิดช่องโหว่ซะงั้น เฮ้อ อะไรเนี่ย ท่าไม่ดีแล้วมั้ง
ร้อยโทยูกิตอบด้วย ลูซิเฟอร์โฟพูด ร้อยโทยูกิตอบด้วย
ร้อยโทมังงามิ
สถานการณ์ล่ะ
เตาแรงโน้มถ่วงสูญเสียการควบคุมอยู่ที่ใจกลางเกาะจนเกิดการบีบอัดของแรงดึงดูดกลายเป็นคลื่นปะทะ กองทัพของการันพินาศหมดสิ้น
แล้วพวกเธอไม่เป็นอะไรเหรอ
พวกเราได้รับการคุ้มครองจากสนามพลังของป้อมแปดเหลี่ยมค่ะ
วิธีหยุดเตาแรงโน้มถ่วงล่ะ
เรื่องลุกลามมาถึงขั้นนี้แล้ววิธีที่มีอยู่คงไม่ได้ผล
<laughs> ร้องไห้อยู่หรือไงเนี่ย
การหาวิธีหยุดเตานั่นคือหน้าที่ของเธอ
รีบหาวิธีเร็วๆหน่อยเซ่
หนวกหูนะกว่าฉันจะเอาวิงเกอร์ออกมาใช้งานได้ก็วุ่นแทบแย่อยู่แล้วเนี่ย
ฮะเธอเนี่ยนะ
ไม่เลวเหมือนกันนี่หว่าอันนี้ขอชมเชย
เงียบๆหน่อย
เฮ้ยนั่นอะไรเนี่ย
รู้สึกจะเป็นท่อส่งพลังงานนะ
พลังงานมหาศาลกำลังถูกส่งออกไปอยู่ หุ่นตัวนั้น ไอรอนไกเซอร์เหรอ
ไกเซอร์เหรอญาติฝ่ายไหนฟะ
ทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่
โอ้ จิตแบบนี้มัน
<laughs> ไอ้กะโหลกเรามาตัดสินกันให้รู้ผลดีกว่า
คิบะเหรอ
จะต้องมีวิธีหยุดมันอยู่แน่ๆ
ยูกิ
เอ๊ะ
ในพริบตาที่ฮิมิโกะเสียชีวิตฉันได้รับคำตอบมาแล้วล่ะ
ถือเป็นบ้าเลยฮะ ไอ้หมอนี่ แต่แกจะทำอวดเก่งอยู่ได้ถึงแค่ตอนนี้ล่ะ
<laughs> ไอ้หัวกะโหลกข้าจะทำให้แกคานอย่างหมาเลย
งั้นก็สวยเซ่
สิ่งที่ถูกชักนำจากพลังแบบเดียวกัน
ใช่แล้ว เทพปีศาจทั้งสองตนนั่นก็เช่นกัน รวมทั้งเทพปีศาจที่หลับไหลอยู่ใต้พื้นดินแห่งนี้คือสิ่งที่คอยทำหน้าที่จำกัดควบคุมและปิดผนึกพลังงานอันมหาศาลของเตาแรงโน้มถ่วง
จริงด้วย ถ้านึกถึงในแง่ของพลังงานแล้วล่ะก็จะลองไปตรวจสอบดูค่ะขอบคุณค่ะคุณไอรา
เฮ้ย บ้าเฮ้ยวิงกันจะไม่มาอีกเหรอ
ร้อยโทยูกิติดต่อมาค่ะ
นี่คือร้อยโทยูกิจากหน่วยกุเรนฟอลคอนศูนย์บัญชาการตอบด้วยค่ะ
ร้อยโทยูกิเหรอสถานการณ์ล่ะ
ไม่มีเวลาแล้วค่ะ ไว้จะรายงานให้ทราบในภายหลังค่ะ ฉันต้องการข้อมูลเกี่ยวกับ graviton reactor ของไอรอนไกเซอร์ค่ะ
ไอรอนไกเซอร์งั้นเหรอ
กรุณาส่งข้อมูลมาที่วิงเกิลในทันทีด้วยค่ะ
แต่ว่านั่นเป็นข้อมูลลับสุดยอดระดับที่หกเชียวนะไหนอธิบายมาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ฉันไม่รู้ว่าการสื่อสารจะใช้ได้อีกนานแค่ไหนเร็วเถอะค่ะ
เอาเถอะนะอธิบายมาก่อน
ก็บอกแล้วยังไงว่าไม่มีเวลาอธิบายแล้ว
ฮะเธอว่าไงนะ
อย่ามัวแต่ยึกยักจะได้ไหม ถ้าโลกต้องพินาศก็เป็นเพราะนายคนเดียวเร็วๆหน่อยสิ
ไม่เลวนี่หว่า นี่นี่เธอ
ฉันอนุมัติ ร้อยโทยูกิเราจะส่งข้อมูลไปให้เดี๋ยวนี้
แต่แต่ว่าท่าน
รีบส่งไปให้เดี๋ยวนี้ ฝากด้วยนะร้อยโทยูกิ
ค่ะ ใช่จริงๆด้วยแหล่งพลังงานของไอรอนไกเซอร์ก็คือ graviton reactor เหมือนกับเตาแรงโน้มถ่วง
เตาแรงโน้มถ่วงควบคุมไม่ได้แล้วค่ะ
ทุกคนกลับเข้ามาในป้อม เป็นพลังงานที่ชั่วร้ายอะไรอย่างนี้นะ
นี่นะ ย่า โอ้โอ้โอ้ หน่อย อะไรเนี่ยเมื่อตะกี้
Graviton Reactor ค่ะ
อะไรนะ
ไอรอนไกเซอร์มีแหล่งกำเนิดพลังงานเหมือนกับเตาแรงโน้มถ่วงค่ะ
ย่า
ว่ายังไงหมดน้ำยาแล้วเหรอ
บ้าเอ้ยแบบนี้ก็โดนมันอัดอยู่ฝ่ายเดียวเลยสิ
ร้อยโทยุกิใช้ไอ้นั่นเลย ทำได้ไหม
ค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงแรงดึงดูดผิดปกติต้องลองทำระหว่างทิ้งดิ่งลงมาจากความสูงค่ะ เทียร่าเอลรวมไปถึงอันชการ์ดแยกส่วน
วิงครอสเลย
อืมนี่นะ ฮึบ เฮ้ย
ดีละ คำสั่งจากฝั่งเรามีผลบังคับใช้แล้ว
คนที่มีทีเด็ดเก็บซ่อนอยู่ไม่ได้มีแต่แกคนเดียวหรอกนะ
เชี่ยไอรอนทอร์นาโด
รัสตรีม
เตาแรงโน้มถ่วงหลอมละลายแล้ว
Plus Beam Mode ชาร์จเสร็จสิ้น เอาละ อยากให้ฉันยิงตรงไหนดีล่ะ
อย่ามาหยามกันนะไว้
ร้ายไปเบาเหมือนกันนี่หว่าไอเฮียคิบะเนี่ย
ยูกิพูด ขณะนี้เตาแรงโน้มถ่วงหลอมละลายแล้วค่ะ
อะไรนะ
ถ้ามันพุ่งเข้าชนกับแกนโลกโลกของเราก็คง
แล้วยังไงล่ะไว้ Smasher Punch
อย่าเลียนแบบฉันสิทอร์นาโดแคชเชอร์
หน่อย นั่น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 
ไอ้บ้าเอ้ยนายไม่เห็นจำเป็นจะต้องไพลเดอร์ออฟตามมาเลยนี่หว่า
โทษทีเผลอไป งานนี้โชว์ฝีมือการสู้รบเหลือไว้หาให้ดูซะเลย
พบวิธีแล้วค่ะ
อะไรอีกล่ะตอนนี้ฉันไม่มีเวลาพอจะเสียเวลากับเธอหรอกนะ
ร้อยโทยุกิเดี๋ยวฉันเอง ว่ายังไงรีบบอกมาสิ
วิธีก็คือ
อ๋อ
คือการนำอนุภาคทั้งสองเข้าปะทะกัน เพื่อเร่งการสลายตัวของพลังงานค่ะ
เข้าใจละหักล้างกันเองสินะ
นี่ฉันกำลังจะสั่งให้พวกคุณไปตายอยู่นะ
ถ้ามันคือทางออกแค่ทางเดียวเท่าที่เธอจะหามันมาได้แล้วล่ะก็พวกเราไม่มีอะไรจะบ่นหรอก
เอาเจ้าไอรอนไกเซอร์ไประเบิดทิ้งพร้อมกับเตาแรงโน้มถ่วงก็พอใช่ไหม
แทนที่จะหยุดแบบนิ่มๆมันต้องระเบิดตูมตามแบบนี้ตั้งหากถึงจะเหมาะกับนิสัยของพวกเราสองคน
ค่ะ
โชดาบลัสเตอร์
อ๋อไอ้นี่เจ็บนะเนี่ย หน่อยแน่เฮ้ยก็ ไอ้ตัวแสบเวลาที่ปล่อยให้แกกำแหงได้มันหมดลงแล้ว
ว่าไงนะ
ทอแฮมเมอร์ เบรกเกอร์
ยา หน่อย มันไม่ได้ผลหรอกเว้ย ไอ้โง่ นี่แกปล่อยข้าเดี๋ยวนี้
โดนที่หัวอยู่แบบนี้อย่าดิ้นจะดีกว่าเรื่องมันๆนะมาอยู่ต่อจากนี้ต่างหากเล่าเนอะอ่ะ หน่อยเอ้ย
นี่นี่แกอยากตายอย่างนั้นเหรอ
จนป่านนี้แล้วเพิ่งจะมาพูดแล้วไอ้ตัวไม่รู้จักตายแกจะตายก่อนหรือว่าพวกเราจะเดี้ยงก่อน นานๆทีมาพนันกันแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะ
เตรียมตัวเตรียมใจไปลงกระทะทองแดงกับพวกเราซะ
เฮ้ นี่พวกแกตั้งใจจะไปตัดสินกับข้าต่อที่โลกนอนจริงๆเหรอ
ไม่มีโลกนู้นหรือโลกไหนทั้งนั้นเพราะตอนนี้แกอยู่ในนรกแล้วยังไงเล่า เฮ้ย ยา
พวกแก มันบ้าจริงๆ
Inferno Blaster ย่า
พวกเรามาที่เกาะคิกไคเพื่อหยุดความผิดปกติของเตาแรงโน้มถ่วง ที่นั่นราวกับว่าเป็นสวนที่ถูกปกครองโดยวิทยาศาสตร์ดึกดำบรรพ์ ม่านแรงโน้มถ่วง หุ่นยนต์สงครามขนาดยักษ์ เครื่องจักรที่ใช้สร้างหุ่นยนต์ และซากโรงงานที่คงเหลืออยู่ ประวัติศาสตร์การต่อสู้ที่ดำเนินเรื่อยมา ในห้วงมิติที่ปิดตาย และผู้ที่ยุติการต่อสู้นั้นลงก็คือเทพปีศาจไกเซอร์นั่นเอง และก็จากข้อมูลดังกล่าวไอรอนไกเซอร์ที่เคยถูกค้นคว้าก็ได้หลับไหลลงณที่แห่งนี้
นี่คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว
คุณไอรา
เทพปีศาจหน้าที่ของเขายังไม่สิ้นสุด
<laughs>
闇をなで浮き花叫び崩れ落ちた空が嘆くほら聞こえる生存組織のメロディー。
うろたえるなら目を開いて胸の鼓動をさしてみな。あれ当てるざま快楽状態、結末ならば察しな。砕け散るのは目の前さ。大胆不敵攻める声、長いものの震える夜に無限の中溺れさまよう。陰る夢は理性を流す、刻む時を焦がして闇を撫でる牙が叫び、崩れ落ちた空が嘆く。ほら聞こえる生存と死のメロディー、修羅を招く黒い世界、こぼれ落ちた赤い涙、ほら焼けつく終焉の邪魔なメモリー、機械仕掛けのシルエット。
ร้อยเอกยูกิ เราจะถึงเป้าหมายในอีกไม่ช้าครับ
รับทราบ คาโกเบ เปิดได้ เริ่มปล่อยลงได้ โชคดีนะ คุณทูตจากนรกทั้งสอง
โอ้ ไม่ใช่ทูตซะหน่อย
พวกเรานี่แหละ
พวกเรานี่ละ
คือนรก
คือนรก